อันนี้พอโปมันใหญ่แน่ สบายดีตอนค่ำๆทุกคน มื้อนี้ก็ได้ไปหากินนะ หาอยู่หากินมื้อนี้ เดี๋ยวสิไปหาแมงหัวเกาะนะ อยู่ในบ้านนี่เพิ่นฮ้องแมงหัวเกาะ แต่เฮาก็บ่เคยเห็นว่ามันเป็นแนวใดอะนะ แต่เอา ก็คือกกอันกกแงนนะ มันอยู่ในกกแงน คือแมงหัวเกาะเพิ่นฮ้องนะ แต่ว่าเฮาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ แต่มีแต่ฮอยเขาขุดนะแถวนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเฮาสิได้มาขุด เพิ่นว่ามันสิมีตลอดนะ คือพอเวลานะมันลงมาแล้วมันก็มาอยู่ มันลงมาจากพวกต้นไม้อิหยังนี่นะ แต่มันก็ลงมาอยู่ในเหง้าไม้ ก็คือต้นนี่แหละ เพิ่นว่าที่เป็นฮอยเป็นอันนี้ฮะ มีแต่ฮอยมันนั่นแหละเพิ่นนะ มันมากัดมากินนะ แต่ว่าเฮาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อว่า แมงหัวเกาะแนวใด มื้อนี้ก็ได้อันนี้แหละผู้เชี่ยวชาญแบบว่าเพิ่นรู้จักกันนะ เด็กน้อยในบ้านเพิ่นก็สิฮู้ว่าแมงหัวเกาะมันอยู่กกใดกกใดอะนะ คือตามป่าแถวนี่ฮะ เขาเลาะมาหมดเลย ก็ง่ายๆก็ป่าขี้เขาเลย <laughs> เนาะ เอาเบิ่งดู โซ่เบิ่งดูบัดนี้ว่าแนวใดแมงหัวเกาะ นี่ก็จะเห็นคือกัน นี่นะ คือแถวนี้มีแต่ฮอยเขาขุดหมดเลยนะทุกคน เขาว่าขุด มันสิอยู่อันซ้อนกันสามโตสี่โตเลยนะ บางเหง้าก็สองโต ประมาณนั้นแหละ ได้เลย โอ้ คือได้ง่ายแท้ เออ แนวนี้บ่ โอ้ย เอา มันบ่แม่นจุดจีขี้ควายบ้านเฮานะบ่นี่ฮะ <laughs> ที่ตอนยังน้อยเลยเอาอันส้นกันนะนะ เออ ยันแม่นอันนี้แหละ แต่ว่าปกติมันอยู่ในต้นไม้เด้ มันอยู่เทิงต้นไม้บ่แม่นติ แต่นี่มันอยู่เหง้าไม้ เอา เบิ่งต่อทุกคน โอ้ ได้เลย เออ เออ นี่ก็สองโตเลยนะ เออ นี่ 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 มันสิส้นแนวนี่ เออ เออ มันอยู่ตามเงาไม้นั่นนี่เนาะ เออ เด้นะ เออ คือสิแม่นมันมากินฮากกินอิหยังมันนี่นะ โอ้ หาก็เคยเห็นคือกันเด้อทุกคน แต่ว่าเพิ่นฮ้องแมงหัวเกาะว่าซั่น นี่ เออ มันอยู่นั่นนี่เนาะ โอ้ นี่เพิ่นสิกล้วยแนวนี้นะ โอ้ แนวนี้ก็มีเนาะทุกคน บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้อ เออ นะ หมดเลย โอ้ หาง่ายแท้ คันว่าเอาไปขัวกินก็มันสิแซ่บอยู่บ่ คือเฮาบ่เคยกินนะ นี่ก็บ่เคยกินจักเทื่อคือกัน โอ้ อ๋อ ทุกคน โอ้ นี่ เออ เพราะว่าที่มื้อก่อนนะ เพิ่นเอาไปน่ะนะ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้กิน ตำเฮ็ดเป็นแจ่ว และที่นี่เพิ่นบอกว่า แมงหัวเกาะนะมันอยู่ในต้นอันนี้ ก็เลยอยากมาเบิ่งว่าหยัง คิดว่าเขาขุดหาอันกะปูหาหยังได้ คิดว่าหาเขียดหาหยังอะนะ เออ บัดแมงอันนี้พัดมันก็อยู่ในนี้คือกันเนาะ โอ้ ได้ ตัวเถิกบ่เนี่ยฮะ เออ คันเป็นเขาเนี่ยฮะ ตัวผู้ แต่ถ้าบ่มี นี่ แนวนี้หาตัวแม่ทุกคน เขาขุดเข้าไปในเหง้าไม้เลยนะ เออ สิดังจวดเลย บ่แม่นสับเลยบ่ เออนี่ ได้เลยอันนี้โตผูเนาะ คันสิขุดหันเงาใหม่ไปเลย หมดละ เออคันคุ้งเงาใหม่แล้วแสดงว่าหมดละเนาะ นี่ รอบๆนี่มีแต่ห้อยเขาขุดมันเลย เออ นะ นี่ก็เป็นกกแงนเขาห้องกกแงนนะ พอเขาอยู่ข้างล่างแล้วเขาแงนขึ้น <laughs> บ่แมนบ่แมน โอ้ได้ อยู่บ้านเขาไปเห็นยังกินกุมภา
ที่
ฮะ
โอ้โห
ขัว
กิน
ขัวกินเออ ขัวกินเพิ่นว่า โอ้เขาเลิกปานนั้นติ โอ้นี่นะ คือมันเป็นหูเข้าไปในเลย ประเภทแบบว่ามันเข้าไปกินหากไม้ หลายกว่านะ ทั้งหลุมนะ โอ้เห็นแล้วดำๆ เห็นแล้วดำๆอยู่ใน เออ แซ่บเลย <laughs> โอ้มันสนอยู่ไหนอยู่นะ ตัวนี้อยู่เลิกเลยตัวนี้ นั่น ดากขาดติเพิ่น <laughs> เห็นนี่แหละ เออ มันอยู่จิ้มๆ นั่นนี่แหละเนาะ โอ้ ได้เลย ได้เลยทุกคน อันนี้พอโปมันใหญ่แน่ เขาฮ้องบักเถิก <laughs>